อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะเอารถแม็คโครขึ้นรถคันนี้นะครับนี่อันนี้เรียกว่ารถอะไรนะครับ รถอะไรนะครับรถเทรลเลอร์เหรอครับ อ่านี่วันนี้เรามากับรถหลายคันเลยอ่ะเดี๋ยวเราจะ บังคับกันนะครับ ไปเลยครับเดี๋ยวเราจะวนโชว์หนึ่งสักหนึ่งรอบ นี่มาแล้วครับ อ่าไปแล้วครับเตรียมตัวนะครับ อ่าไป
ป้าไม่บอกให้กระโดดแถวนั้น
เดี๋ยวนะครับ นี่มาแล้วครับนี่รถแมคโครมาแล้วไปแล้วครับรถแมคโครโห
ไอ้เหี้ยเดินช้าเลยแบตหมดได้
มีแบงค์ร้อยไหม
ยังลอยเหรอ
นี่มีมายืมหน่อยดิ
เอาไปขึ้นมาแล้ว ได้แล้วได้แล้ว
นี่ไม่ต้องแล้วดิ
ไปแล้วครับโอ้โห อ่า อืม ไปครับโอ้โห
ไม่เอาฐานขึ้นด้วยฐานขึ้นด้วย
เอาเดี๋ยวเนี่ยครับเราจะฐานฐานขึ้น ถ่าย ถ่ายหน่อย เออกดกดกดตรงนั้นค้างเอา ไปแล้วครับ
อ่า ฐานขึ้นฐานขึ้นฝาท้ายขึ้น เฮ้ยไม่โคหล่นแล้วไม่โคหล่น
ไป โอ้โห เอา โอเคสำหรับวันนี้ลาทุกคนไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ครบยัง
ครบครบ